สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาแรนดอมกันค่ะ คุณและเขาจะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ น่าจะเหมาะกับคนที่มีประเด็นกันไปหรือห่างหายกันไปก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ คุณและเขาจะได้กลับมาในความสัมพันธ์ไหม เดี๋ยวนกขอเปิดข้อความของเขาที่ส่งถึงคุณนะคะ เขาอยากกลับมาไหมคะ ในความสัมพันธ์นี้คุณและเขาจะได้สานต่อไหมอืมเขายังมีคุณเป็นแรงบันดาลใจอยู่นะคะ คุณยังสำคัญต่อใจเขา แอบดูแอบมองนะคะ แอบส่อง ไม่แน่ใจว่าคุณยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ความสดใสของฉันก็คือเธอนะคะ ความ เอ่อ อย่าโกรธได้ไหมนะคะ นี่คือข้อความที่เขาจะส่งถึงคุณนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ พลังงาน พลังงานสถานะความสัมพันธ์นะคะ ของคุณและเขาจะได้กลับมาไหมคะ ห้าดาบ มีการถอดใจกันไปแล้วนะคะ อ่า บางคนถอดใจเพราะว่าความสัมพันธ์นี้ยากจนเกินไป หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ หรือคุณและเขามีปัญหากัน มีการต่างคนต่างหันหลังให้กันไปนะคะพลังงานของชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรเนาะ อืม คนคนนี้นกรู้สึกว่าเขายังมีคุณอยู่ในใจนะคะ แล้วก็ยังเหมือนกับว่ายังพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะ อืม คุณและเขาอาจจะมีเรื่องของเวลานะคะ ที่แตกต่างกันด้วย คุณและเขาเป็นโชคชะตาแล้วก็พรหมลิขิตของกันและกันจริงๆนะคะ อืม หากคุณมีประเด็นกันไปตาม topic ของเราวันนี้นะคะ นกรู้สึกว่าโชคชะตาคุณและเขาเป็นพรหมลิขิต คุณและเขาจะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยระหว่างคุณและเขา มีพลังงานของคนไกลนะคะ พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวราศีกรกฎ คนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ หรือว่ามีเวลาที่แตกต่างกันก็ได้ นกว่าพลังงานความรักของคุณและเขานะคะ ยังได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ เหมือนเขาคิดเขาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของคุณด้วยนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณและเขาไม่ได้คุยกัน เขาคิดแล้วเขาประเมินสถานการณ์แล้ว เขาตัดสินใจแล้วนะคะว่าเขาเลือกที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาจะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคใดๆอีกแล้วนะคะเนี่ย เขาจะมาง้อคุณค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาที่คุณและเขาเนี่ยได้ห่างกันไปนะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้ก็มีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามาในชีวิตเขามากมาย แต่เขาไม่เคยที่จะมีใจให้กับใครเลยอะ เขารู้สึกว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นจริงๆนะคะ คุณและเขาจะได้กลับมาสานต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม ขึ้นไพ่ The Emperor นะคะ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ หกดาบ ได้กลับมาแน่นอนนะ คุณคนนี้นะคะ คนของคุณอาจจะเป็นคนที่ดูมีอีโก้นะคะ เงียบนิ่ง แต่ในความรู้สึกของเขา ที่เขานิ่งเนี่ย เขายังมีคุณอยู่ในใจ แล้วเหมือนเขาเนี่ย ได้รู้ได้เห็นชีวิตของคุณอยู่เสมอนะคะ คนคนนี้ หรือว่าเขารอเวลาที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้การกลับมาของเขาในครั้งนี้ก็จะเป็นอะไรที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนไปเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune กับสี่ไม้ คุณมีดวงชะตาที่จะต้องแบบห่างกันไปก่อนนะคะ ห่างกันไปเลิกกันไปเพื่อที่จะรู้ใจตัวเองนะคะว่าความรักครั้งนี้นะคะสำคัญกับใจของกันและกันมากแค่ไหนอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ จะมีการได้กลับมาคืนดีกันนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ ส่องคิดทบทวนนะคะ ทบทวนแล้วเข้าใจเข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้ว ฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นนะคะ หาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดว่ามีความยากลำบากนะคะ เขามีวิธีการมีแนวทางที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ ขึ้นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ก็เป็นคนที่ดื้ออยู่เหมือนอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคนคนนี้ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะหรือว่าเติบโตในเรื่องของ ความรักแล้ว ช่วงเวลาที่คุณและเขาเจอกันนะคะ การกลับมาเจอกันของคุณและเขาเนี่ย เหมือนเขาโตขึ้นนะคะ ต่อให้เขาเด็กกว่าคุณก็ตามนะคะ ชีวิตมีความมั่นคงขึ้นแล้ว แล้วก็รวมถึงวุฒิภาวะนะคะ ความต้องการ เขาจะชัดเจนทุกอย่างนะคะว่าเขาต้องการอะไรในเรื่องของความรัก เขาต้องการความรักแบบไหน แล้วคำตอบของหัวใจของเขาก็คือคุณ คุณอาจจะคุยกับคนที่ โตกว่าคุณได้ด้วยนะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมานะตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ หนึ่งไม้นะคะ คนคนนี้เขาจะกลับมาง้อคุณ เขายังอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย เหมือนส่องเหมือนดูชีวิตคุณ เขาจะดูสถานการณ์นะคะ เอ่อ ส่องคุณดูลาดเลาก่อน แล้ว แล้วค่อยติดต่อคุณมา คนคนนี้นะ เขากำลังหาวิธีการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เหมือนมีความรู้สึกผิดด้วย เสียใจที่คุณและเขาต้องจบกันไปก่อนหน้านี้ เขารู้แล้วนะคะว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบปล่อยมือจากคุณไปได้อะ ไม่สามารถจริงๆนะคะ เขาคิดถึงแต่เรื่องของคุณ คนคนนี้ เขาจะเป็นคนที่ละเอียดนะคะ เป็นคนเก่งฉลาดแล้วก็รอบคอบมากๆ ก่อนที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะต้องดูแล้วแหละว่า คุณยังไม่มีใครหรือ คือเขาจะต้องดูว่าคุณเนี่ยยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะต้องสืบก่อนนะทุกคนนะ อืม เจ็ดถ้วยนะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ เจ็ดถ้วย เจ็ดไม้ หนึ่งเหรียญ คนคนนี้ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือว่า เขา เขาไม่แน่ใจในตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร ใครกันแน่คือคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือเขาชัดเจนใน ในความรู้สึกของเขาแล้วนะคะ เสียงหัวใจของเขานั่นก็คือคุณ เขา อยากที่จะกลับเข้ามา ทุ่มเทแล้วก็พยายามเพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คุณยังเป็นคนสำคัญที่สุด อยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน นกรู้สึกว่าเขาจะติดต่อมา ติดต่อมาหาคุณ เขาไม่สามารถจริงๆที่จะเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ คือคนคนนี้นกรู้สึกว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะก็จริง แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเปิดใจรักใครได้เลยนะคะ กลับกลายเป็นว่าเขามีกำแพงให้กับคนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตเขาด้วยซ้ำอ่ะ อืม เขารักคุณนะคะ แล้วก็ การกลับมาครั้งนี้เขาพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ การลงหลักปักฐานนะคะ ความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็มั่นคงนั่นเองเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้ม สถานการณ์ ในอนาคต ที่เขาจะกลับเข้ามาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ โอ้โห หนึ่งถ้วยคุณและเขาจะเป็นรักครั้งใหม่ของกันและกันจริงๆนะคะ เขาจะมอบความรักที่ เต็มเปี่ยมให้กับคุณนะ เอ่อ เป็นความรักที่แบบ คุณไม่ต้องเรียกร้องจากเขาเลยนะคะ เขาจะมีให้กับคุณแบบ เต็มเปี่ยมจริงๆเนาะ ขึ้นไพ่ Temperance นะคะ การติดต่อสื่อสาร คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขา การเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวตน นิสัย สิ่งที่คุณไม่ชอบในตัวเขา การกระทำของเขา เขาจะปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อที่จะได้สานต่อความสัมพันธ์กับคุณค่ะ The Sun เขาจะเป็น คุณและเขาจะได้กลับมาเป็นรักครั้งใหม่ของกันและกัน แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดอย่างที่บอกว่าคนคนนี้เติบโตแล้วนะคะ ในเรื่องของ จิตวิญญาณ ในเรื่องของวุฒิภาวะ เขาตื่นรู้แล้ว เขามีประสบการณ์ เขามีความชัดเจนใน ในความปรารถนาของตัวเองแล้วนะคะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดคือ เขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ที่สุด คุณจะเป็นความรักครั้งใหม่ของกันและกัน แล้วก็จะมีความสุขมากๆเลยอะ การแต่งงานนะคะ ขึ้นไพ่ The Sun ห้าไม้นะคะ คนคนนี้ นกรู้สึกว่าเขาจะไม่ปล่อยให้คุณ ตกไปเป็นของใครอย่างแน่นอนนะ อ่า ขึ้นไพ่แปดถ้วยนะ ก็พลังงานของคนที่เคยห่างหายจากคุณไปนะคะ ตามหัวข้อของเราวันนี้เลย คนไกลก็ได้นะคะ คือคนคนนี้ เขาจะกลับมานะคะ กลับมาตาม ตามหาหัวใจของเขา เขาจะฟังเสียงหัวใจของเขามากขึ้น ชัดขึ้น แล้วเขารู้แล้วนะคะ ว่าคุณคือคนสำคัญ คนที่ห่างหายจะกลับเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ แล้วก็จะเป็นความรักที่มีความสุขมากๆเลย คุณกับเขานะคะ สำหรับคนที่ คุณมีใครในใจแล้วคุณก็รอเขาอยู่ คุณกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ คุณและเขาเนี่ยจะเป็นไปได้ไหม จะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันอีกไหมนะ สำหรับคลิปนี้นกรู้สึกว่าพลังงานดีมากเลย คุณและเขาจะได้กลับมาเป็น ความรักที่งดงามให้กันและกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง งดงามยังไง เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วคุณและเขาได้เติบโตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปด้วยดีนะคะ คุณและเขาก็ จะเป็นความรักที่ ไม่ปรารถนาใครอีกแล้วนะคะ ปรารถนาแค่กันและกันหนึ่งเดียวเท่านั้นเนาะ หมายถึงการแต่งงาน ความรัก ความรักที่ชัดเจนนะคะ ขึ้นไพ่เดอะซัน คุณจะได้สมหวังกับความรักครั้งนี้นั่นเองนะคะ ดีมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ โอ้โห ไพ่ใต้สำรับนะ ทุกคนเป็นสิบถ้วย คุณและเขาว่าเกิดมาเพื่อคู่กันแล้วแหละนะคะ นะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันอย่างที่พูดกันจริงๆนะคะ ขึ้นไพ่สิบถ้วยนะคะ การเฉลิมฉลองความสุขในเรื่องของความรักคุณกำลังจะได้รับนะคะ คุณจะกลับเข้ามาเป็นความรักที่อบอุ่นแล้วก็เติมเต็มในหัวใจของกันและกันนะ คุณจะมีความสุขมากๆกว่าทุกครั้งที่คุณเคยมีความรักมา แล้วก็ความรักครั้งนี้จะดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ